เอ็นดูน้องวันใหม่ถูกเฮียหน่องแกล้ง แต่ยังไงก็ยังรักเฮียเหมือนเดิม เห็นมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กทารกตัวน้อยสำหรับน้องวันใหม่ฉัตรบริรักษ์น้องสาวคนเล็กของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ที่เป็นซุปตามาตั้งแต่เด็ก จากภาพที่คุ้นชินตาคือ น้องวันใหม่จะมีพี่ชายสุดหล่อทั้ง3คน เป็นองครักษ์คอยปกป้องนำโดยเฮียบอยปกรณ์เฮียหน่องธนา และเฮียพัฒน์ วันนี้น้องวันใหม่เรียกว่าเผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นสาวแล้ว เราพาไปชมความน่ารักของเฮียหน่องพี่ชายคนรองกับน้องสาวคนเล็ก เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่โดนพี่ชายแกล้งแต่ยังไงก็ยังรักเฮียเหมือนเดิม เราตามไปชมกันเลยดีกว่า
ต้องทำไง
เบา
ยังไงเบาๆอย่างนี้เหรอเบาอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ให้ก่อน
เบา
เบา
ไม่ใช่
เบา เบา น้ำหวานกินขนมไหม ขนมหวานอ่ะ ค่อยๆกินน้ำมันร้อนนิดนึง
ยู
กินไหม ร้อนร้อนร้อนวางวางวาง ชิมเลย ตักกินเลย ชิมหน่อยละ ระวังระวังหยดนะ
เออพริกเต็มเลย ใส่พริกได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่ตรงไม่เผ็ดก็ได้
พริกปลอม พริกปลอม พริกปลอมทำเป็นขนมหวาน
อีเอว
เอาไปเลย
โอ้ใหญ่เลยขนาดนั้นน่ะ ใหญ่เลยขนาดนั้นน่ะ
อ้าว เอ้ยพังเลย ว้ายเดี๋ยวเอาคืนเลยนะ
มาดิเดี๋ยวทำอันใหม่ให้เค
ทำ
เค
ให้หน่อยอันหน่อย
เค
ทำอะไรอยู่วะ โอเคงั้นอีกสัก10 นาทีนะเดี๋ยวพ่อเสร็จปุ๊บแล้วเว้ยทำผมมองนะ อะไรนะ มองหน้าผมสิ อ้าวแล้วทำไมตาเลิกลักงั้นน่ะ มองผมสิ มองยังไงล่ะตากิ้งไปกิ้งมาอย่างเงี้ย เลิกลักเลยนะ
อยู่มาไหนไม่ไป แกมาอยู่ ร้อน